บูธอะไร
มานั่งตรงนี้พี่สิงห์ครับทาครีมให้น้องกันไหม
เออทาครีมให้
มาทาครีมให้น้องกันดีกว่าไหนน้องพี่สิงห์อยู่ไหนครับ
ทำให้ครีมให้น้องเร็ว
น้องพี่สิงห์อยู่ไหนลูก น้องพี่สิงห์อยู่นี่
เออ
โอเค มาทาครีมดีกว่าสวัสดีครับพี่ๆเขายังสวัสดีครับวันนี้พี่สิงห์จะมารีวิวบูสเตอร์อีฟ นี่นะคะตอนนี้จ๋าก็ท้องประมาณ4 เดือนได้แล้วนะคะท้องใหญ่มากใหญ่กว่าท้องแรกประมาณ2 เท่าได้เลยอะค่ะนี่นะคะ ขยายเร็วใหญ่เร็วมากๆและที่สำคัญคือจ๋ามีความรู้สึกว่าท้องเนี้ยมันจะคันยิบยิบพอผิวมันจะขยายเร็วกว่าท้องแรกปุ๊บเนี่ยมันโตไวกว่าปุ๊บมันจะคันยิบยิบเลยอะค่ะ
ถูถูดิก็ถูถูสิถูถูให้คุณแม่สิครับ
เอาถูๆดิถูๆอย่างนี้ไงครับลูกเนี่ย หอมไหมไหนดมซิ
ดมดิ
ไหนดมซิ ไหนดมหอมไหม
โอ้โหหอมไปไหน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 ไปดูดิ
หอม นี่แหละบูสเตอร์ตัวนี้แหละค่ะที่จ๋าใช้ทาบำรุงท้องนมแล้วก็ก้นนะคะแล้วก็ทั้งตัวเลยตั้งแต่ใต้คางลงมาทำให้ผิวขาวเนียนทั้งตัวกระจ่างใสทั้งตัวนะคะที่สำคัญคือป้องกันผิวแตกลายได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้แหละเป็นตัวที่แบบช่วยทำให้รอยแผลเป็นต่างๆตามตัวของจ๋าเนี่ยมันจางลงด้วยหรือคุณแม่นะคะที่แบบมีปัญหาผิวแตกลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้จางลงเช่นเดียวกันหรือใครที่รักแร้ดำข้อศอกด้านตาตุ่มด้านตัวนี้ก็ช่วยทำให้กระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าเนื้อมันเป็นเนื้อครีม shea butter แบบนี้อ่ะเข้ามาดูใกล้ๆมันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่
มาก่อน
มันแบบว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนมาร์คผิวแต่ใช้ง่ายมากนะคะไม่ต้องล้างออกเลยแล้วดูใกล้ๆมันดูท้องนี่ท้อง2แล้วนะคะก็ไม่มีแตกลายเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไหม
มาดูพ่อด้วยพ่อเสร็จยัง
ไหนน้องพี่สิงห์อยู่ไหนอยู่ในนี้ตอนคุณแม่ท้องพี่สิงห์คุณแม่ก็ใช้รู้ไหมตอนนั้นคุณพ่อทาให้ตอนนี้คุณแม่ท้องน้องพี่สิงห์ก็เป็นคนทาให้ใช่ไหมคะใครสนใจสั่งซื้อที่ไหนลูก
เราเคยที่ไหนครับ
สั่งซื้อที่ไหนครับ ที่อีฟดูตรงนู้นดูตรงนู้น
ดูกล้องด้วย
สั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
อ้าวถ้าไม่พูดอดละ
กระปุกละ390 บาทนะคะบูสเตอร์อีฟกระปุกนี้เป็น item เด็ดเลยสำหรับแบบคุณแม่หรือไม่ใช่คุณแม่เขาก็ใช้กันเยอะไม่ท้องก็ใช้ได้คุณผู้ชายใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
ค่ะคุณผู้ชายเขาก็ใช้นะคะทุกวันนี้ก็ใช้กันทั้งบ้านเลยนะคะใครสนใจก็สั่งซื้อกับครอบครัวอีฟทั่วโลกได้เลยค่ะ